อืม เส้นนุ่มครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับแอดมินก็อยู่ที่ตัวเมือง savannakhet ครับอยู่แถวประมาณช่วงริมโขงครับก็เป็นซอยอีกซอยหนึ่งก็เป็นริมโขงครับวันนี้แอดมินจะพามาชิมข้าวเปียกร้านคำภูข้าวเปียกปลานะครับ เป็นข้าวเปียกปลาหมูกรอบอะไรประมาณนี้ครับ บรรยากาศครับ เนี่ยครับการต้มข้าวเปียกก็จะเป็นแบบใส่กระทะ ดังไฟแบบเป็นเตาถ่านนะครับนี่ ที่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศครับ
น้ำมันใส่เด็กเลย
ก็จะมีเส้นใหญ่ ด้วยนะครับนี่
เส้นใหญ่ลาดนา
อ๋อเส้นใหญ่เป็นราดหน้าอ๋อราดหน้าก็มีอ๋อครับท่านผู้ชมครับ
แม่ นี่
เป็นบรรยากาศภายในร้านครับ ร้านก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
แซ่บบ่ อันนี้กินข้าวเปียกหมูกรอบใช่ไหม
เอาเอาเอาสาวงามเขากล่องน้ำมานี่
อ๋อ อันนี้กินเหมือนกันใช่ไหม
กินข้าวเปียกปลา
ข้าวเปียกปลาอ๋อ ขอบใจขอบใจ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ดยังบอก งามอยู่ดอก
อันนี้ก็พริกนะครับพริกเผา อืม จะใส่ยักช้อนหนึ่ง เพื่ออันเผ็ด น้ำตาล น้ำปลา น้ำส้มครับ โอ้ รูใหญ่นะครับนี่ อืม จะมีทั้งหมูกรอบแล้วก็หมูเด้งเลยนะครับเนี่ย นี่หมูเด้ง อืม อร่อยครับ หมูนุ่มดี ทานเส้นกันครับ อืม เส้นนุ่มครับ อืม หมูกรอบ อร่อยครับต้องมาชิมครับ ถ้าใครไปมาสะหวันนะเขตก็แวะมาได้ครับ